พรรคเพื่อไทยยืนยันพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไม่เคยสั่งการให้คนในตระกูลชินวัตรเว้นวรรคทางการเมืองเพื่อเป็นเงื่อนไขการเจรจาขณะที่นายกรัฐมนตรียังปฏิบัติหน้าที่ทำงานตามปกติ แม้จะมีกระแสข่าวนะครับเรื่องของการประกาศเว้นวรรคทางการเมืองของบุคคลในตระกูลชินวัตรแต่วันนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรียังคงเดินทางเข้าทำงานที่สำนักปลัดกระทรวงกลาโหมเมืองทองธานีโดยทันทีที่ลงจากรถนะครับก็พบว่านายกรัฐมนตรีได้เปลี่ยนมาใส่เฝือกแบบอ่อนที่มีล็อกที่ข้อเท้าแล้วก็ยังคงต้องนั่งวีลแชร์โดยนายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงกรณีการเว้นวรรคทางการเมืองเป็นเวลาหนึ่งปีของคนตระกูลชินวัตร ด้านนายนพดลปัทมะที่ปรึกษากฎหมายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียืนยันว่าพันตำรวจโททักษิณ ไม่เคยสั่งการให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเว้นวรรคการเมืองหนึ่งปีเพื่อให้มีการเจรจาต่อรองกันคาดเป็นเพียงการปล่อยข่าวส่วนนางสาวยิ่งลักษณ์จะลงสสบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งหรือไม่นั้นเป็นสิทธิ์ของคณะกรรมการบริหารเป็นผู้ตัดสิน พันตำรวจโททักษิณเป็นห่วงต่อสถานการณ์ในระยะนี้เพราะว่ามีการปล่อยข่าวบิดเบือนทำให้สังคมสับสน
คือผมได้ตรวจสอบข่าวแล้วเมื่อเช้านี้ก็ได้คุยกับท่านพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ก็การที่ไปอ้างว่าพันตำรวจโททักษิณสั่งให้นายกปูเว้นวรรคทางการเมืองหนึ่งปี ไม่เป็นความจริงนะครับเป็นการปล่อยข่าว เป็นการปล่อยข่าวแล้วก็ไม่มีความคิดนี้ไม่มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นการ ที่นายกปูจะลงสมัครรับเลือกตั้ง ในครั้งหน้าหรือไม่พรรคเพื่อไทยจะส่งใครเป็นปาร์ตี้ลิสต์หมายเลขหนึ่ง ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะครับ นอกจากนั้นผมอยากจะเรียนยืนยันว่า นายกปูไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ นายกปูเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง ได้รับเลือกจากประชาชนทั้งประเทศเกินกึ่งหนึ่งได้สสเกินสองร้อยห้าสิบคน ถูกกดดันให้ยุบสภาท่านก็ยุบสภา
สอดคล้องกับนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ย้ำว่าเป็นเพียงแค่การปล่อยข่าวสร้างให้เกิดความเกลียดชังพร้อมตั้งคำถามกลับไปว่าหากคนในตระกูลเทือกสุบรรณและตระกูลพร้อมพันธ์เว้นวรรคทางการเมืองทำได้หรือไม่แต่นี้ยังเรียกร้องให้กระบวนการที่ต้องการล้มล้างรัฐบาลผ่านช่องทางกฎหมายโดยเฉพาะการเตรียมยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยประเด็นสำคัญโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีให้ยุติการกระทำได้แล้ว